สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำท่านมาที่จังหวัดระยอง มาที่อู่รถเมล์ อู่รถเมล์สายนี้ก็ พิเศษหน่อยนะครับ เปิดเข้าไปดูข้างในเลยครับผม เข้าไปดูข้างในกันเลย เข้าไปครับผม เข้าไปข้างในกันนะ พื้นจะประมาณนี้ ก้าวเข้ามาปุ๊บ จะเจอ ที่นั่งคนขับ อยู่ประมาณนี้แล้วก็ บริเวณรอบๆบริเวณรอบๆก็จะมี ตู้เย็น ทีวี ตู้เย็นทีวี ที่นอนสองท่านพร้อมแอร์ใหญ่ตัวหนึ่งติดตั้ง ด้านหลังก็จะอยู่ประมาณที่ว่า มีห้องน้ำอ่างล้างหน้าครับ อยู่ประมาณนี้ครับ อ่างล้างหน้ามีทีวี แอร์ตู้เย็น ครบ สำหรับท่านที่ต้องการมาพักผ่อน ที่จังหวัดระยองนะครับ คอยติดตามผลงานต่อไปนะครับเดี๋ยวจะติดตามมาให้ชมครับผม